สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Eye Eye Channel by แม่ตาหวานนะคะ พี่อีฟกัสลินโพงามค่ะ พยาบาลเวชปฏิบัติจักษุกรรมประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีนะคะ คลิปนี้จะมาตอบคำถาม คุณแม่ท่านหนึ่งถามมาว่า น้องเป็นตากุ้งยิงสองอาทิตย์แล้วไม่หายทำยังไงดีคะ พี่ให้คำแนะนำแบบนี้นะคะ ก็ต้องดูก่อนว่าตากุ้งยิงเนี่ยเป็นขั้นเป็นหนองหรือยัง ถ้าเป็นหัวหนองแล้ว คุณแม่ก็ต้องพาไปพบจักษุแพทย์ เพื่อที่จะเจาะเอาตากุ้งยิงออก เพราะว่าถ้าไม่เจาะเนี่ย ตากุ้งยิงเวลาแตกแล้วเขาหายก็จะเป็นซ้ำเป็นซ้ำ เป็นกลับใหม่มันก็จะน่ารำคาญนะคะ แต่ถ้าเพิ่งเริ่มเป็น เป็นหัวแดงๆยังไม่ขึ้นหัวหนอง คุณแม่สามารถประคบอุ่นหรือว่าใช้ยาหยอด ยาป้าย แล้วก็ยารับประทานแก้อักเสบก็จะสามารถทำให้ตุ่มหนองยุบลงได้ ไม่ต้องเจาะค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ ตากุ้งยิงที่เป็นเนี่ยไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ถ้าจะให้ดีจะให้รักษาให้หายขาดก็ไปพบจักษุแพทย์ เจาะเอาหนองออก เอาถุงหุ้มหนองออกจะได้หายขาดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อีฟด้วย ท่านไหนมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับดวงตาสุขภาพดวงตาสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อย คลิปนี้พี่อีฟไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเข้าเคสผ่าตัดละ บ๊ายบายค่ะ